เมื่อพร้อมแล้วประจำจุดให้เลย ผู้ชิงชนะเลิศแข่งใหม่เพราะเวลาเท่ากันเลยนะฮะพร้อมแล้วหนึ่งสองไปครับ
มาแล้ว โอ้ยโอ้ยอดคิดไม่ได้ ชนะคะแนนเดียวนะคะนี่นี่สามสิบสอง สามจุดยี่สิบหกกับยี่สิบห้านะคะชนะคะแนนเดียวมาอ้วนมาอ้วน เมื่อกี้นี่เสมอนะคะนี่ชนะคะแนนเดียวนะ นี่นี่คะแนนของเขานะคะ
ถ่ายรูปเป็นลาน
สามจุดสองห้ากับสามจุดสองหกนะคะ
อ่าถ่ายรูปเป็นลาน
โอ้ตื่นเต้น ไม่ใช่นกเรานะคะแต่ขี่ตามเขา อ้วนอ้วนแต่ว่าเต่าน้องแมวน้องแมว ใครชนะนี่ตัวนี้ชนะนะคะตัวนี้ชนะ
โอ้โห
สามจุดสองหก เมื่อกี้นี่เสมอพออีกทีหนึ่งเขาก็
โอ้โห
เขาก็ชนะมานะ
นี่นะครับ
ฝั่งนี้ชนะนะคะตัวแรกชนะ
อ้าว ต่อไปครับขยับจุดนะครับมาพอครับ
ไลฟ์สดใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปเราก็จะไป เราก็จะไปปิดเอ่อปิดนู่นปิดอันนี้ไว้ก่อนเนาะให้เขาตรวจสอบก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจนะคะ เราไม่ มั่นใจว่าได้ไหมแต่ว่าเขาก็ น่าจะจบแล้วนะคะ น่าจะจบแล้วนะเรามาช้านะ โอ้สนุกเด้อ เราก็อดคิดกับเขาไม่ได้นะทุกคน
เอาละครับมานะครับท่านใดที่รู้ตัวเองนะครับที่สมัคร รุ่น มาคอขนาดใหญ่ไว้มาเลยครับถือบัตรถือนกท่านมาเลยครับผม
อ่าตอนนี้เป็นการแข่งมาคอขนาดใหญ่นะคะ มาคอขนาดใหญ่นะเนี่ยเตรียมเตรียมเข้าวินเตรียมเข้าแข่งนะคะทุกคน ผู้รู้ผู้รู้ถามหน่อยมันได้ไหมเนี่ยมันได้ไหม เราเราไลฟ์อย่างนี้ได้ไหมหรือยังไง ไลฟ์อย่างนี้ได้ไหมหรือยังไงคะ ไม่ได้ใส่ประแจให้ใครขอโทษนะคะอย่าไปโดนกันเด้อพี่ทิพย์พี่ทิพย์ จีจี้ทักทายจากพี่ทิพย์นะคะ ต่างคนต่างไม่ใส่ไปโดนกันไม่เป็นไรหรอกเนาะ เนี่ยทุกคน ถ้าเราพลาดเราจะเสียใจมากนะ เราหนีงานมานะทุกคนเราหนีงานมาเด้อ เราหนีงานมานะ เราเห็นน้องเขาเนาะที่เขาที่เราอะตามเขาอยู่เนาะตามเขาอยู่ในแอปดำนะคะ เขาบอกว่าเขามาแข่งเมื่อวานนี้เขามาแข่งฟอร์ฟัสเนาะวันนี้มาแข่งนกนกใหญ่นะคะ เราก็เลยตามมานะคะเมื่อวานนี้ไม่ได้มา ตอนน้องบอลสวัสดีนะคะ ไปแล้วนะคะ เตรียมแข่งแล้วนะ อดคิดกับเขาไม่ได้ ตกใจตัวเองเหมือนกันคิดเสียงดังมาก
อ่ะเดี๋ยวเราเอาเข้ารอบเวลาให้ดีที่สุด
คิดแตก สาวแตกนะสาวแตก
เอาฟังดีๆนะครับฟังดีๆกติกาเอาเข้ารอบกี่ตัวครับ
สามสิบสองตัว
สามสิบสองตัว
สามสิบสองตัวนี้ไป battle กันนะครับผม
ครับแล้วเอาเวลา
คือรอบคัดเลือกเนี่ย
เวลาดีที่สุด
เวลาที่ดีที่สุดสามสิบสองตัวจะได้เข้ารอบครับ
เวลา
จุบกันนะ
ผม
จุบกันนะ
ถ้านกเหินไปนะฮะ รอก่อนนะครับรอก่อนในวงกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ
ป้อนป้อนอาหารกัน
ยังมีเวลานะครับ
เท่ากับว่าตกรอบแค่สี่ตัว
ร้อนจากคุณจีจี้นะ
อ๋อ
ตกรอบสี่ตัว
ตกรอบแค่สามตัว
ใช่ อ่ะ
พูดผิด
โอ้โหแล้วสามตัวอยากเห็น
อ้วน
มาแล้วครับตัวแรกครับรวมเงินเฉพาะกิจครับนี่ครับ
อ้วนขำอะไร พี่รักอ้วนนะ พี่นาง
เห็นที่เขาถักเปียนี่เขาไม่ใช่ผู้หญิงนะ
พี่นางมี มีประแจอยู่คนเดียวกับป้า
ผู้ชายมีหนวดเอ้ยผู้หญิง
เอ้ย
เต่านะ แต่สวยใช่มาอ้วนสวยมาก
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายไงคนนี้ ผู้หญิงนะ
แต่ไม่รู้ว่าเตะ
ผู้ชาย
เนี่ย
หนักอะ
ผู้หญิงมีหนวด
อยู่บาอะไรเขาก็จะมีทุกคนนะคะมี
แต่ว่าจะเตะหนักนะ
เกือบทุกคนนะคะเนี่ย
เออเอาดิ อ่ะคู่แรกมาเลยครับ
พี่ไปบอกคบหมามาแข่งที่อ้วนไปบอกคบหมามาแข่งที่เนี่ย
ผมไม่เคยนะ
คบหมาไม่มานะคะบอกคบหมาแล้วนะว่าคบหมามาดูงานนะไม่รู้มาหรือเปล่า
ตัวนี้ไม่ได้เตะหนัก เราจะหลบไปไหนวะเนี่ย
เอ่ยถึงเข้าได้ไหมเนี่ย
โอ้
เอาละครับเดี๋ยวผมขอพื้นที่อยู่ตรงนี้สักครู่เลย
ขอโทษขออภัยเด้อ
โอ๊ยไม่มีพื้นที่นะ
ขอโทษขออภัยเด้อเอ่ยถึงคนคนที่สามนะ
อ่ามา เรามาดูคู่แรกครับนกเข้าบล็อกได้เลยครับผม
เอ้า ไอ้คุณไปอยู่วะเนี่ยนกไปเกาะ
มีหัวเราะ พี่นางก็ทักทายจีจี้นะคะ
ไม่ได้นะ หลบให้ดีนะเพราะมันแรงมากนะ
หลงไหลในกรงในดงนกแล้วค่ะ
เอาละครับ
คุณนัชชาจ้ะ
ปากกาเหล็กนะครับกับกรีนวิงครับผมคู่แรก
จ้ะพ่อ
พร้อมแล้วครับหัวกับพระโอ๊ต หนึ่งสองเปิดบล็อกครับ
ไปดูแข่งนกจริงป่ะเนาะเราไปลุ้นเราไปลุ้น
อย่าฟาวนะครับอย่าฟาวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเวลาให้ดี
เอาเวลานะ
โอ้ยไป
ไปแล้วนะคะอันนี้นกใหญ่นะ
ไป มีเวลาทั้งคู่ครับผม
คู่ต่อไป